สมควรแล
โอ้ยเก๋าโอแน่
้ว เอาไม่ใส่
เอาเอาไปเอาสิไปตัดเอา
โอ้ยละนอ สมควรแล้ว เสียเต้าลาเด้อคนฟัง เอ้ยโอ้ยนอ ละนอ เอาบัดนี้จังว่าลาลาแล้วสิลาไลลาลวงลาเด้อญาติพี่น้องนางลาสิสังลา หลันสิลาเมื่อกำทั้งบ้านสั่งทอคำกำบ้านอีบุญอยู่ก่อนเด้อกูว่ามีอยู่ส่วนนอนแรงว่าเปียวได้ แล้วพ่อแม่พี่น้องผู้เจ้านั่งฟังลำแล้วคันเจ้าฟังลำแล้วให้คิดฮอดสาวหมอลำแน่เด้อแม่ พวกผู้เฒ่าผู้แก่นั่งขอลาแล้วบัดนี้สิลาเจ้า แม่นละสังกัน นานวลนวล เอ้ยเอ้ยน้อย ละน้อง โอ
สวดสว้
ยมาบ่ได้ลำจักเทื่อเนาะ
ด